สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนภาษาอังกฤษกันนะครับ บทเรียนวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับ Conversation in the market นะครับ ก็คือการสนทนากันอยู่ในตลาด หรือว่าการต่อราคา การไปซื้อของที่ตลาด เราจะพูดเป็นภาษาอังกฤษอย่างไร ถ้าอย่างนั้นแล้วเรามาเรียนกันเลยนะครับ ไปเลยครับ Hello, how much are these mangoes? Hello, how much are these mangoes? Hello, how much are these mangoes? สวัสดีครับ มะม่วงพวกนี้ราคาเท่าไหร่ครับ สวัสดีครับ มะม่วงพวกนี้ราคาเท่าไหร่ครับ สวัสดีครับ มะม่วงพวกนี้ราคาเท่าไหร่ครับ They are 60 baht per kilo. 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 กิโลละ 60 นะครับ กิโลละ 60 บาทครับ กิโลละ 60 บาทครับ That's a bit expensive. Can you make it cheaper? That's a bit expensive. Can you make it cheaper? That's a bit expensive. Can you make it cheaper? แพงไปหน่อยลดราคาได้ไหมครับ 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 Okay, I'll give you 50 baht per kilo. Okay, I'll give you 50 baht per kilo. Okay, I'll give you 50 baht per kilo. ได้ครับ ลดให้กิโลละ 50 บาทครับ ได้ครับ ลดให้กิโลละ 50 บาทครับ ได้ครับ ลดให้กิโลละ 50 บาทครับ Great. I'll take 2 kilos, please. Great. I'll take 2 kilos, please. Great. I'll take 2 kilos, please. ดีมากครับ งั้นเอา2กิโลเลยครับ ดีมากครับ เอา2กิโลครับ ดีมากครับ เอา2กิโลครับ
Here you are. That's 110 baht. Here you are. That's 110 baht. Here you are. That's 110 baht.
นี่ครับ รวมทั้งหมด110บาทครับ นี่ครับ รวมทั้งหมด110บาทครับ นี่ครับ รวมทั้งหมด110บาทครับ
Here's 120 baht. Keep the change. Here's 120 baht. Keep the change. Here's 120 baht. Keep the change.
นี่ครับ120บาท ไม่ต้องทอนครับ นี่ครับ120บาท ไม่ต้องทอนครับ นี่ครับ120บาท ไม่ต้องทอนครับ
Thank you very much. Please come again. Thank you very much. Please come again. Thank you very much. Please come again. Thank you very much. Please come again.
ขอบคุณมากครับ เชิญมาอีกนะครับ ขอบคุณมากครับ เชิญมาอีกนะครับ ขอบคุณมากครับ เชิญมาอีกนะครับ
Thank you. Goodbye. Thank you. Goodbye. Thank you. Goodbye.
ขอบคุณครับ ลาก่อนครับ ขอบคุณครับ ลาก่อนครับ ขอบคุณครับ ลาก่อนครับ